Active Kid Channel สวัสดีครับ วันนี้พี่หยีกับน้องไอจะมารีวิวรถแท็กเตอร์กันนะคะ
นี่ โอ้คันใหญ่เลยมาค่ะเดี๋ยวมาให้พี่เฟิร์นดูก่อนนี่เป็นรถแทรกเตอร์สีแดงนะคะนี่ด้านข้างนะนี่
แด ง ราคานี้ก็มีราคาอยู่
นี่
ราคา
259 บาท
ราคา259 บาทคันใหญ่บิ๊กเบิ้ม
มีสองสี
นี่ตอนเพื่อนๆอาจจะยังงงอยู่ว่าทำไมข้างหน้ามันงงๆเพราะว่านี่
หยีก็งง
มันเป็น
มีสองสี
เปลี่ยนหัวได้นะคะเห็นไหมคือรถคันเดิมแต่สามารถเปลี่ยนหัวได้เป็นหัวกระเช้าเป็นไอ้ที่มือคีบแล้วก็เป็นที่ยกนะคะ เขามี3สีแต่เราเลือกซื้อสีแดงมา
สีแดงทำอะไรได้บ้างแกะเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่ยาหยีแกะ
อู้ได้แล้วนี
เอาออกมาเลย
่
นี่ให้ดูเฉพาะตัวรถก่อน
จะเปลี่ยนหัวได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับนี่เป็นตัวรถนะคะ
ตัวรถก็จะมี
นี่
อันนี้เหมือนไม่ใช่ที่หนีบเลยอะ
ตัวรถเป็นลานแบบที่ถ่ายเอาอย่างนี้
หัวขี้ มีแค่สองหัวเอง
คันใหญ่มาก
นึกว่ามีสามหัว
มี3หัวค่ะมันล็อกอยู่กับอันนั้นเดี๋ยวแม่แกะให้ดู
แล้วยังไง
นี่ขึ้นได้แค่นี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ยืดออกได้ไหมนี่โอ้ยืดออกได้
อู้
อยากใช้อันเนี้ย
สูงเลย
เจ๋งเอาอันนี้ก่อน
เอานี่ก่อน
ให้ดูรอบๆนะคะอันนี้คืออะไร
นี่ได้ เบียว
นี่ โอ้มีกระจกมองข้าง
เบียว
ชุบสำหรับหัวขอดูหัวแรกค่ะ
ของเอาอันนี้ก่อน
เป็นฟันงับงับ
มันเอาไว้กินคนเลย
เป็นที่ ไม่ได้เอาไว้กินคอมันเอาไว้ตักของแล้วก็ชึบแล้วก็เก็บของไว้ข้างในไงคะ
ตอนนี้จะให้เก็บนี่เลย
หัวที่สอง
ตอนนี้เราจะเก็บ
หัวที่สองขอดูหัวที่สองหน่อยครับน้องไออันนี้ที่เด็กบอกว่าหายไปหัวหนึ่งคือนี่ อันนี้เป็นที่หัวที่ใช้สำหรับรถยกนะคะ
ยกนี่
แล้วก็จะเป็นหัวที่เป็นรถกระเช้าก็คิดว่าเราจะใช้คงจะใช้เสียบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ใช้ตัวล็อก
ไม่มีคนขับ
นี่
ไม่มีคนขับอ่ะเฮ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวให้น้องไอเป็นคนขับ
หมุนได้
หมุนได้ไหมพวงมาลัยโอ้หมุนได้ด้วยเดี๋ยวแม่จะลองใส่ที่ อันนี้ให้ดู
เอาอันที่หนึ่ง
ใช้เกี่ยวกับไอ้ข้างๆเขาจะมีตัวล็อกอยู่นะคะเราก็เกี่ยวลงไปนี่ นี่ชุด ข้างนี้ล่ะ
เอามานี่สิ
โอเคเรียบร้อยพี่หญิงลองบังคับดิ ดึงเข้าไปเลยค่ะดึง เออ
เปลี่ยนหัวบ้างเปลี่ยนหัว
หัวจะใช้สำหรับยก
อันนี้อยากลองหนีบไอเนี่ย
ไหนเดี๋ยวใจเย็นๆครับ
ใส่เข้าไปเลย
อ้าวยกขึ้นนั่นแหละ โอ้
ต่อไปเราจะเปลี่ยนหัวเลย
ไหนลองเปลี่ยนหัวเป็นหัวงับงับสิ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
หัวงับงับเขาเรียกว่าหัวอะไรอ่ะ
เหมือนฟันเลย
เออไม่อ้อมรู้สึกมองแล้วมันเหมือนฟันไดโนเสาร์
ใช่
เออแต่จริงๆเขาเรียกว่าหัวอะไรอ่ะใคร
พี่ขอหน่อยครับ ว้าวนี่
แต่ด้านไหนอ่ะ
อันนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
แต่ด้านนี้เหรอ โอ้ย
มันจะมีแต่ค่ะมันจะมีหมุดอยู่ข้างๆค่ะ
หมด
นะสอดเข้าไปแล้วกดแรงๆ อึช ได้แล้ว
เย้ ใช่โย วัดกันจี
นี่ไง
ให้เราใส่ได้แล้ว เย้ ลองหยิบไอ้นี่ดู
เราใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า หยิบเลย
มาเลย
กินไปแล้ว
กินอะไรได้
สงสัยมันหิว
อันนี้หนึ่ง
หิว
อันนี้มารับเลย
ไปเลย
หนูมันจะมีจังหวะของมันลูกเนี่ยเห็นไหม ชึบชึบชึบเนี่ย
โอ้ต กใส่ไอ้นี่เลย
เอ้าเบาๆสิ
ต้องใส่พี่เอกดึงแรงไปหน่อย
ดึงแรงไปหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ไอ้นี่หล่นจากอันนี้แล้วอันนี้รับได้ด้วย
โอ้ย เนี่ยมันจะค่อยๆมันจะมีจังหวะของมันลูก นั่นให้มันขนอะไรครับ
ใช่ผม เมื่อกี้อันนี้ตกลงมาแล้วนายรับอันนี้ได้พอดีเลย
อ๋อ เห็นไหมมันเหมือนไดโนเสาร์เลยให้กินเข้าไป
อันหนึ่ง
รอรับเลย
เดี๋ยวก่อนเอาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวจะขุดไปก่อน
ไหวไหม ไหวไหม
รอรับรอรับ
ไหว ไหว
อ้าปากมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ถุยมัน
อ้าปากมาอ้าปาก
โอ
โอ้
แล้ว
้น้องไอทำ
อ้วกออก
เกมแพ้เลยเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้อะ
ได้ครับน้องไอลองยกขึ้นสิแต่ว่ามันจะยกได้ ไม่ได้สุดนะครับได้ประมาณนั้นนะครับน่ะ
เขียว
รอรับเลย
ไปเลย
นี่คือแก เฮียหยีจุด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 ไม่จะมาให้มันออกมา
ให้มันอ้วกออกมา
แล้วใส่ถังขยะ
อย่าพึ่งสิ
แล้วใส่ถังขยะ
แล้วให้มันคายออกมาให้มันอ้าปากออกมา
โอ้ยอ้วกกระเด็น
โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะของเล่นชิ้นนี้
สนุก
สนุกนะ
ยังไม่เปลี่ยน
ก็เปลี่ยน ฮะ
เป็นหัวเนี้ย
หัวนั้นเปลี่ยนเล่นไปแล้วไง
เปลี่ยนแล้วไง
ไม่ใช่หัวอันนี้ไง
อ๋อหัวนั้นไว้ยกเพื่อนๆเห็นแล้วล่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปเล่นกันต่อก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด
ตัวนี้ กดไลค์กด
subscribe ตรงนี้ด้วยวันนี้ช่อง
นี้
Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Active Kid Channel ต้องลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า
บ๊าย
บ๊ายบ
สวัสดี
บายค่
ายสวัสดี
ครับ
ะ